เจอกระรังกรีจบใช่เล์อ่าวดะไรแตงก o ้เอาดีแปลกครับแปลกใจคือเราจะกปลไปกินโจลี่บีนคือโจลี่บีนมันคือสิ่งที่เรียกว่าปุ๊บมันคือสิ่งที่เรียกว่าแบบถ้ามาที่เนี่ยคือต้องกินคือรูปตุ๊กตาหมีนางโง่ใช่ไหมแต่ประเด็นคือเจอนี้โอ้โหแบบคือลุงเดินผ่านเลยแล้วมันมันเอ๊ะมากคือรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องโดนักครั้งแล้วครับกินมาก็จะเหมือนกับเรียกว่าอะไรวะเต้าหู้ เต้าหู้ที่เต้าหู้ตักกับเต้าหู้ตักกับน้ำตาลาสแดงนะครับแล้วก็มีเม็ดเม็ดอะไรสักอย่างผมลืมละอันนั้นจะ,จะประมาณนั้นแหละแต่อร่อยอยู่คำถามก็คือที่นี่เขาข้ามถนนกันยังไงวะคือผมกำลังจะข้ามถนนไงครับทุกคนตับมอ้จอจนลิบีถูกปะวะจนลิบีน,น่าจะอ่าน จนลูกบีนและเมนรอบนี้คือโค้กแต่ว่ามีไอติมดีโค้กแต่ว่ามีแล้วมีไอติมแล้วสปาเกตตี้เซ็ตแคสตอกเอสแล้ว ิในที่สุดก็ได้นอนพักแบบนอนเชี่ยงง่วงมากได้นอนแล้วดีนะครับผมแบบง่วงสัตว์สัตว์แบบอเมื่อกี้คือหลับอยู่นั่นแหละจรนะนะิงๆต้องใช้อินใบสองแต่ว่าเขาเหมือนจะให้ขึ้นมาก่อนนะครับนี่ก็ได้นอนแล้วในที่สุดก็หล่อนะครับ เจอกันเกมตอนเย็นห้าโมงเดี๋ยวขอหลับตอนนี้เที่ยงขอนอนก่อนไม่ไหวแล้วเจอกันครับและก็คือสถานที่แรกที่เราต้องไปนะผมไปาถึงแล้วดีนะครับคือนี่ผมมาก่อนชาวบ้านเอาแบบชาวบ้านเขาเลยนะแล้วไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนซ้องหรือว่าเป็น มีคนมาแข่งกันน่าจะมีคนมาแข่งเหมือนรายการที่ที่เราไปแข่งที่เมืองขวางเหมือนกันแล้วก็หาที่หนึ่งที่สองไปแข่งต่อในวันพรุ่งนี้น่าจะประมาณนั้นนะครับจะได้รองเท้าครับจะได้น่าจะได้เพราะเราจะได้ไไดไไดไไดหลายคนนะเป็นเซนเต้ารุ่นอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ช็อปเปอร์เชตด้วยแล้วที่ผมแข่งได้ไหมครับโอ้คอมอว้วูอ้อมนบ,บ Good afternoon, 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 i right. We'll they took your painting of the crevices Hit the boat, boat About to turn this function into a final road Talk about hopping, coming soon. In the 305, treat me like I'm on the low. Now I'm the top of a mountain, just a road She said, where we going? ม่มีอะไรให้เป็รับนรอดรอดเลยอ่ะตอนแรกคิดไม่ทันกลับว่าจะให้มาแบบถ่ายรูปใช่ป่ะไอ้ยันแต่ไอ้ยันพี่เขยเป็เดินถีบรองเท้ามากูเขยถอดเท้ากันอะไรแล้วครับโอ้โหตอนแรกก็กัดจะให้แบบเต็นเสื้ออะไรอย่างงี้แต่พซ้ายรองเท้าดีกว่าเอาไปแกะเอาไปแจกโ๊ก すごい。 เสุดล้ก็มาถึงเนะครับแต่ประเด็นคือที่เนี่เยเขาดูนิยมกินมากเลยน้ำสเขียวซุ่มเยอะมากพวกเลมอนลามอะไรพวกนี้แต่พผมว่าผมต้องลองเอ้ย uh, can you recommend huh? n yeah. okay. okay. okay, okay. o ว่เาเดี๋ยวกางเกจะไปแลดใช่ไหแต่อยากนอนมากกว่านอนน้อยมากนะครับคือตอนที่มาถึงที่ผมบอกว่าไอ้เชียร์ผมไม่มีที่นอนอนะ่ะคือผมต้องรอเวลานานมากๆนะกว่าจะได้แบบกลับขึ้นมานอนฉะนั้นผมขอน,อนอนให้เต็มที่ก่อนลนะกันครับผมแล้วพรุ่งนี้ก็นอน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 ทำอะไรนะก็ไปแข่งบานะสีกวกัรู้สึกนอนน้อยมากนองไม่เข้าไปชั่วโมงกล้ามหายนะครับผมนอนเดี๋ยวสคิปไปนี่โดนัะเดี๋ยวสคิปไปโรงแรมเลย ยอเข้าสู่วันที่สองครับตอนนี้เวลาประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเรามีแข่งตอนบ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปรีบไปหาอะไรกินแล้วก็ไปสนามแข่งกันดีกว่าครับทุกคนแต่นี่คือยังไม่ได้เปลี่ยนชุดแข่งเลยนะยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนที่งานนะชิวจัดชิวเกินเดี๋ยวเก็บผมเก็บของก่อนือนั่นแหละขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ จริงๆก็อยากชนะไปเรื่อยๆนะอยากชนะไปเรื่อยๆถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็เลยเต็มที่ว้าไปครับทุกคน ได้ล้เต็มเดือบโปรเฟสเซอร์แล้วนะครับคือตอนนี้ผมนั่งอยู่กลางถนนเลยคือไม่รู้จะไปไหนซึ่งตอนนี้จริงๆตอนแรกผมกำลังจะไปสนามบาสแต่ว่าฝนตกเว้ยทุกคนคือตอนนี้ฝนเริ่มลงละฝนลงมาละฉะนั้นไปก็ไม่ได้เล่นนะครับเหมือนว่าที่นี่มันเป็นอินดอด์เหมือนกับที่ไทยแหละแต่ว่ามันน่าจะต้องมีกลุ่มนะส่วนสนามฟรีคอร์ดคือตอนนี้มันเอาดอแต่ว่ามันตัวมันตกนะครับตอนนี้ผมแบบนั่งอยู่อ้าวค,คือคือไม่รู้ว่า จะยังไงต่อคิดว่าเดี๋ยวจะไปหาไก่กินนะครับก็คือได้ไลายเซ็นมาอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเอาไปแจกนะครับผมที่ไหนอะไรยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับว่ายัางไงลายเซ็นดีผมไปเตอร์แปะรูปแปะรูปปัป๊บนะครับผมโหแบบกว่าจะมานะครับคือคนเยอะมากแต่รู้เสียดายนะวันนี้ไม่ได้แข่งคือเรามาถึงแล้วเรามาถึงงานงแต่ปรากฏว่าไม่ได้แข่งเพราะว่าแบบเออแบบติดปัญหาโน่นนี่นัน่นนิดหน่อยอะไร่างนี้นะก็เลยแบบแบบไม่สามารถจริงๆนะครับ นัน่นแหละอะไรประมาณนั้นเหมือนเกิดเกิดปัญหาก็เลยไม่สามารถแข่งได้ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับตามระเบียบก็เดี๋ยวนี่ยิงยาวยิงยาวเลยเดี๋ยวตอนนี้ยิงยาวอีก4ี่ชั่วโมง5ชั่วโมงดิอีกเฮ้ย5้าโมง6โมงห้าดอีก6ชั่วโมงนะครับเตรียมขึ้นเครื่องกับบ้านเดี๋ยวตอนนี้ผมวพราะผมอยากไปหาอะไรกินเฉยเฉเออผมอยากไปหาอะไรกินมากเลยตอนนี้แบบอยากกินไก่ยังไม่ได้กินไก่ที่นี่เลยนะแจริงๆก็เดี๋ยว ก็ไม่ได <kişi> <P an> ้ม <aún> <yelled> ีอะไรแล้ววันนี้ก็น่าจะต้องจบพาร์ท e ีีฟิลิปปินส์แต่เียงเงานีเพราะตอนแรกกะจะไปเล่นบ้านนี่กะจะไปเล่นบ้านเลยหรือว่าไปได้วะไปได้ปะวะผมว่าผมว่าอาจไปได้นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองไปกันดีกว่าเพื่แล้วครับก็ถึงเวลาปิดคลิปกลับบ้านรู้สึกก็เป็นทลิปที่งงๆจริงนะเสียดายที่แบบไม่ได้เล่นอะไรให้มันมากกว่านี้แบบว่าลำบากด้วตรงที่ว่าคลิปมันเยอะไม่พอที่ความรู้สึกนะ เยอะไม่พอแล้วก็มันไม่มีคน่ายทุกอย่างลำบากไปหมดทำให้การที่จะเล่นนู่นนี่นั้นทำอะไรก็ลำบากเราจะไปเล่นสนามอื่นก็ลำบากเราก็ว่าสุดท้ายฝนตกแล้วอยู่แค่สองวันอะไรประมาณแข่งก็ไม่ได้แข่งก็น่าเสียดายไปคนระับก็เกิดปัญหาขัดข้องทางเทคนิคก็เสียดายแล้วตอนนี้กำลังกลับไทยสี่ทุ่มกว่ากันเดี๋ยวแยกย้ายกันเติบโตแล้วก็รู้สึกว่าโปรเฟสเซอร์เข้าถึงยากมากมีกาดมีนูน่นมีนี่แล้วแบบว่า ไม่สามารถจริงๆไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะแบบทําท้ทำนีด้วยกันได้เลยนะครบบะบกระบักจากขนาดไปไน,นามเคของอันตานั่แหละก็ประมาณนั้นจริงๆอยากหนึ่งหนึ่งกับโเสเซอร์นะถ้าได้ก็จะโคตรกุดรละแต่ก็ได้แค่ในโ้ก็เอเคละสุดหน้าเป็นไงไปเจอ